ครับ สวัสดีครับ วันนี้สวนพ่อบ้านเบิร์ดเบิร์ด เบิร์ดจะพามาชมต้นไทรอาจจะเรียกว่าเป็นไซส์เล็กเนาะ ที่พี่ๆเขาพี่ๆเพื่อนๆถามเข้ามาเนาะ ก็มีนะครับไซส์เล็ก แต่ต้องบอกตอนนี้เลยว่า พอดียังแยกไม่ได้นะครับ นี่ครับ ก็ถามว่าเล็กไหมก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ แต่ แต่ก็ยังไม่อยากไปรื้อเขาอะครับ ก็เลยเรียกว่าปกติก็คือไม้ส่วนใหญ่ที่แยกมาก็คือเป็นไม้ ไม้ที่มีความพร้อมตั้งแต่ ตั้งแต่เรื่องด้านของที่แยกเนี่ย แยกง่ายนะ ถ้าแยกยากๆ หรือว่าต้องรื้อเนี่ย อาจจะต้องไว้ทีหลัง เลยต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆก่อนว่า ไซส์แบบสวยๆย่อมๆอ่ะ ตอนนี้ยังอาจจะยังมีน้อยนะ ไม่ใช่ไม่มีแต่ก็มีน้อยอยู่ ก็จะมีเป็นไซส์ที่แบบ เรียกว่าไซส์โตขึ้นมาหน่อยเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็มีไซส์ออกใหญ่ๆสวยหน่อยก็มี อันนี้เป็น อันนี้เป็นประกายดาวกายนะ อันนี้กายทั้งต้นนะ แม่ก็เง่าแก่เนาะ ระบบรากก็เริ่มเริ่มเดินเพราะว่าจากเครื่องปลูกที่แบบเสื่อมไป น่าจะเคยเปลี่ยนมีอยู่คลิปหนึ่งเนาะ ตอนนี้เด้งสวยมาก ตอนนี้เด้ง เด้งบึ้งบั้งขึ้นมาแล้ว หน่อก็ยังไม่ได้แยกนะ แล้วก็มีต้นนี้เนาะ ต้นนี้ก็ค่อนข้างสีน่าจะจัดจ้านเพราะว่าเป็นสีออกเลมอนทั้งต้นเลยตอนนี้ เหลืองทองทั้งต้นเลย อันนี้เป็นหน่อพี่ก็สีก็มาไวกว่า แต่ต้นนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตให้คุณอาเขาดูด้วย อันนี้ต้นนี้ก็ของคุณอาครับ แล้วก็มีต้นเล็ก ต้นเล็กนี้ก็อาจจะด้วยความร้อนความชื้นที่ค่อนข้างแปรเปลี่ยนเนาะ แต่ก็สีก็ยังจัดจ้านอยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็แทงใบด่างมาสวยๆสามใบแล้วเป็นไกด์ไลน์ได้ดีครับ วันนี้ก็พามาดูไซส์เล็กๆเนอะยังเนาะ ยังไม่มีนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่ๆนั่นเลยนะ แล้วนี้ก็เป็นตอใหญ่อยู่ในนี้ ที่ยังไม่ได้แยก แต่เนี่ยกินปุ๋ยเยอะๆเงี้ยครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าบางทีไม้กินปุ๋ยเยอะๆ ไม่ทันด่างครับ ดันเขียวมาเต็มไปหมด ปุ๋ยเยอะมาก ถามว่าให้ปุ๋ยน้อยเดี๋ยวก็ อาจจะดูไม่ค่อยโต เช้านี้ฝนตกนะครับ อันนี้เป็นดู เป็นต้นแม่พิงค์นะ ก็อัดปุ๋ยอยู่เนาะ ก็กำลังโตดีอยู่ ดูสีก็พิงค์อยู่นะ สีพิงค์ของต้นนี้ นี่เป็นกล้องจริงไม่ได้ปรับเลยนะ นี่ครับ อันนี้ก็พามาดูว่าว่าปุ๊บ ตอนนี้หน่อไซส์เล็กก็ยังโต แต่ก็ยังไม่ได้แยกนะครับ ส่วนใหญ่ ไม้จะยังไม่ค่อยได้แยก เอาไว้เดี๋ยวถ้าแยกได้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะลองเสนอไปให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับว่า ราคาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็คงมีคำถามว่าทำไมไม่แยก ตอนนี้ ตำแหน่งเง่าเขาอาจจะอยู่ลึกกว่านะ ผมก็ถ้าเอามาอนุบาลตอนหน้าร้อนก็ ใบชอบเสียนะครับ แต่ด่างสวยดีแหละ ทั้งสองหน่อเลยอะ ค่อนข้างสวยนะครับ เพราะอันนี้เป็นตอของต้นแม่เลยนะ ก็คือเรายกแม่ออกไป ยกยอดแม่ก็คือตอก็ทิ้งไว้อยู่เนี่ย เขาก็ยังให้ลูกเรื่อยๆนะครับ ก็สวยเนาะ ใช้ได้ ก็ ก็ที่บอกว่าแม่ที่บ้านด่าง ด่างดีอยู่แล้ว ตอนนี้เหรอ เป็นแม่ต้น ต้น ต้นไก่ ต้นแม่ด่าง ด่างดีอยู่แล้วยังให้ลูกแบบ หลุดออกมาได้อย่าง ก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างไล่ตาด่าง หรือว่าทำค่อนข้างยากอยู่เนาะ นี่ก็ด่างค่อนข้างสวยมาก โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าพามาดูไซส์เล็กๆเนาะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูเนาะ ส่วนต้นอื่นก็กำลังทยอยแทงหน่อขึ้นมาแต่ก็ อาจจะยังช้ากว่า มีไซส์เนี้ยก็อาจจะ อาจจะใกล้ๆแยกได้ครับ โอเค นี่ก็พามาเดินชม หน่อเล็กหน่อน้อยเนาะ เดินมาตรงนี้ก็เป็นดงของประกายดาวเนาะ ก็เริ่มเริ่มโตครับ นี่ก็เป็นชมพูเนาะ ขาดปุ๋ยเยอะนะ ก็ถือว่าหน้าตาก็หน้าตาน่ารักน่ารักอยู่ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็ก เล็กจริงแต่ก็เป็นไม้หน่อนะ แยกหน่อนะ มีตาติดนะ ก็บอกพี่ๆเพื่อนๆเอาไว้อยู่นะ ราคาเนี่ย ราคาอาจจะรบกวนบอกในในข้อความนะครับ เพราะว่า วันนี้จะบอกเป็นราคาเก่าก็อาจจะแพง แต่ตอนนี้ก็มีราคาขยับลงมาก็ เล่นกันหากันหากันเล่นได้ครับ สวยนะ แต่ก็จะค่อนข้าง จะต้องเริ่มเริ่มเก็บแล้วครับ เพราะว่าก็เหลืออยู่ ไม่เท่าไหร่แล้ว โอเคครับ นี่ก็ลาไปด้วย ประกายดาวออกสีชมพูชมพูหน่อย แล้วกันครับ ครับ วันนี้เบิร์ดก็ขอสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ